การฝึกสติเนี่ย มีหลายวิธีหลายแบบ อย่างวันนี้ ก็อยากจะนำเอาวิธีการเจริญสติวิธีหนึ่งซึ่งตามแนวหลวงพ่อเทียนท่านได้สร้างวิธีการปฏิบัติเจริญสติขึ้นมา เป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ฟังเอาไว้อย่าด่วนรับอย่าด่วนปฏิเสธ ทดลองดูก่อน เอาตัวเองพิสูจน์ดูก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งรับ อาจจะไม่ถูกจริตกับเราก็ได้ แต่มันต้องลองดูก่อน <laughs> วิธีการปฏิบัติแนวเนี่ย มันง่าย ที่ง่ายเพราะว่า ไม่ต้องหลับตา แล้วก็สำคัญก็คือไม่ต้องใช้คำบริกรรม คือรู้ลงไปตรงๆงั้นนะรู้สึกตัวไปตรงๆ เราลัดเข้ามาสู่ความรู้สึกตัวเลย โดยที่ไม่ต้องบริกรรม แล้วก็ทำได้ทั้งวัน เพราะชีวิตเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ทั้งวัน แล้วเราการเคลื่อนไหวเนี่ยมีตลอดเวลาสามารถที่จะเติมสติได้ วิธีการปฏิบัตินั้นให้เริ่มจากดูกาย รู้ตัวไปการเคลื่อนไหวรู้ตัวกับเคลื่อนไหวของกาย ให้สติมันชำนาญที่กายซะก่อน พอสติชำนาญที่กายแล้วเนี่ยจะไปเห็นจิตเห็นความคิดเห็นกิเลสเห็นอารมณ์ต่างๆไปเอง ให้เริ่มต้นที่กาย ถ้าเราไปเริ่มไปรู้ที่จิตเนี่ยเราจะหลงได้ง่ายๆคนที่จะรู้จิตได้นั้นจะต้องมีสติต้องมีความชำนาญ ต้องรู้จักจิตรู้จักสติรู้จักอารมณ์ รู้จักแก้อารมณ์ จึงจะไปดูจิตรู้จิตได้ ถ้าเริ่มต้นรู้กายเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปเห็นจิตเห็นกิเลสเห็นอารมณ์ต่างๆไปเอง อ่ะเดี๋ยวลองสักหน่อยนะต้องพิสูจน์เลย ลองนั่งในท่าสบายๆเอามือวางไว้ที่ขาทั้งสองข้าง สบายๆเวลาปฏิบัติไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องหลับตานะ ไม่ต้องใช้ความคิดอะไร ไม่ต้องตั้งท่าอะไรมากมาย ขอแค่เพียงแค่รู้สึกตัว ทำสบายๆทำเล่นๆเอามือขวาเพียงข้างเดียวก่อนนะ ลองพลิกมือขวาตั้งขึ้น คว่ำมือขวาลงให้รู้สึกตัว ทำสบายๆอย่าเกร็ง ให้ผ่อนคลาย พลิกมือขวาตั้งขึ้น คว่ำมือขวาลง พลิกมือขวาตั้งขึ้น คว่ำมือขวาลง ลองทำไปเรื่อยๆสิ ทำสบายๆทำเล่นๆให้ผ่อนคลาย ทำสบายๆอย่าเกร็ง เจตนาเคลื่อนไหว เจตนารู้สึก มีสติรู้สึกที่มือกำลังเคลื่อน รู้ที่ความรู้สึกมันตึงๆไหวๆที่มือ เนี่ย อย่าเกรงนะรู้เบาๆมันจะรู้ไม่ชัดก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวต่อไปมันก็จะชัดเจนไปเอง รู้เบาๆ ผ่อนคลาย ทำสบายๆทำเล่นๆ รู้ลงไปที่ความรู้สึกที่มันตึงๆที่มือกำลังไหวๆพลิกแค่ หงายรู้สึก คว่ำรู้สึก ลองทำไปเรื่อยๆสิ เอาละครับ ไหนใครไม่รู้สึกบ้างว่ามือกำลังพลิกไปพลิกมา รู้สึกรู้ลงไปที่ความรู้สึกที่มันตึงๆที่มือกำลังไหวๆอย่าไปเกร็งนะทำสบายๆทำเล่นๆ ทำเล่นๆเนี่ยมันจะรู้จริงๆ <laughs> พยายามมีสติรู้ลงไปที่มือกำลังพลิกทำเล่นๆสบายๆรู้ลงไปที่ความรู้สึกที่มันตึงๆที่มือกำลังไหวๆอันนี้คือการเจริญสติ ผมเองเนี่ยเมื่อตอนที่พิการใหม่ๆเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยนอนพลิกมือ ผมเป็นคนที่คิดมาก เป็นทุกข์เพราะความคิดแต่พอพลิกมือเล่นเนี่ยนอนพลิกมือเล่นอย่างเงี้ย นอนพลิกเล่นทั้งวัน ใจมันก็สบายนะ มันไม่ได้คิดอะไร เพราะเจตนารู้ที่มือกำลังเคลื่อนไหว แค่แบบหัดเพียงแค่นี้ พลิกแค่ หงาย รู้สึก คว่ำรู้สึกสองรู้สึกเท่านั้นนะ แต่ว่าทำต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันฝึกจิตใจเราให้ดีได้มีทั้งสมาธิ มีทั้งปัจจุบัน ไหนใครยังไม่รู้สึกบ้างเวลามือมันเคลื่อน มีสติรู้ลงไปที่มือกำลังเคลื่อน รู้สึกมันตึงๆไหวๆที่มือ ทีนี้เทคนิคในการปฏิบัติเนี่ย เราอย่าไปเกร็ง ความเกร็งทำให้เกิดความเครียด <laughs> การปฏิบัติเนี่ยให้ผ่อนคลายทำสบายๆทำเล่นๆ ทำผิดไม่เป็นไรผิดไม่บาป ถ้าผิดรู้ว่าผิดในสติเกิดแล้ว ให้รู้แบบเบาๆแบบไม่มีเงื่อนไข มันจะไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่ารู้แล้วต้องให้มันชัดต้องให้มันเนียบอันนั้นเป็นการบังคับเกินไป เรารู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนั่นแหละ เรารู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ทำบ่อยๆได้มันจะชัดเจนเอง รู้แบบว่าสดชื่น ยิ้มยิ้ม อย่าทำหน้าเคร่งเครียด ของจริงมันต้องเบิกบาน ปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ไปทำเพื่อมันเครียด ให้แบบสบายๆอย่าไปเกร็งอย่าไปเครียดไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้จังหวะนี้จังหวะหน้ามีโอกาสรู้ได้ที่สำคัญก็คืออย่าเน้นให้มันสงบ มันไม่สงบไม่เป็นไรแต่เรามีความรู้ตัวเนี่ย ความสงบเนี่ยไม่ใช่เป็นวิธีที่บรรลุธรรมนะ ความรู้ตัวต่างหากที่จะบรรลุธรรม รู้สึกสบายๆไม่ต้องเกร็งไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องใช้ความคิด แค่ความรู้สึกเบาๆเล่นๆนั้น อาทิตย์เราลองมาทำแบบ แนวหลวงพ่อเทียนที่แบบ14จังหวะ ฝึกดูนะผิดไม่เป็นไรนะ ผิดไม่เป็นไร14จังหวะขอให้เราเคลื่อนมือเป็นจังหวะ นะเคลื่อนเป็นจังหวะ มีจังหวะเคลื่อนมีจังหวะหยุด ลอง พลิกมือขวาตะแคง รู้สึกนะ ยกมือขวาขึ้นมาครึ่งตัว ทำผิดไม่เป็นไร เอามือขวามาไว้ที่สะดือ ให้รู้ตัวมือมันเคลื่อน รู้ตัวมือมันหยุด พลิกมือซ้ายในท่าตะแคง ยกมือซ้ายขึ้นมาครึ่งตัว เอามือซ้ายทับไว้ที่มือขวา รู้สึกตัวนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เลื่อนมือขวาขึ้นมาที่หน้าอก เอามือขวาออกมาด้านข้าง ลดมือขวาลงมาที่ขาในท่าตะแคง คว่ำมือขวาลง เลื่อนมือซ้ายขึ้นมาที่หน้าอก เอามือซ้ายออกมาด้านข้าง ลดมือซ้ายลงมาที่ขาในท่าตะแคง คว่ำมือซ้ายลง ลองทำดูซิลองทำเลยทำเลย ถ้าให้เป็นจังหวะ มีจังหวะเคลื่อน มีจังหวะหยุด ทำผิดไม่เป็นไรนะ เจตนารู้ลงไปที่มือกำลังเคลื่อนไหว ใส่ใจที่จะรู้อยู่ไว้เสมอๆรู้เบาๆอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง เวลามันคิดอะไรขึ้นมาอย่าไปสนใจความคิดนะ กลับมารู้ตัวที่การเคลื่อนไหวของมือ เคลื่อนไหวก็รู้สึก หยุดก็รู้สึก ให้มีปัจจุบันที่ มือกำลังเคลื่อนไหว รู้สึกในอาการตึงๆไหวๆ ไม่มีความหมายว่าเป็นมือ ช้าหรือเร็วก็ไม่มีความหมาย สำคัญที่รู้สึกว่ามันกำลังตึงกำลังเคลื่อนกำลังไหว รู้สึกสบายๆรู้แบบสดชื่น รู้สึกไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้รู้ครั้งเดียวจบเรารู้ได้หลายครั้ง มีปัจจุบันอยู่ที่การเคลื่อนไหวนะ อย่าไปบังคับความคิดอย่าไปห้ามความคิด ให้เรารู้ทันในความคิดแล้วกลับมาอยู่กับการเคลื่อนไหวของกาย อย่าไปเพ่งจนเกินไปนะสังเกตดูรู้เบาๆรู้เบาๆรู้สบายๆผ่านๆเวลามันคิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันคิด แล้วก็สลัด ความคิดออกไปอย่าเพิ่งไปตามความคิด แล้วกลับมาอยู่กับการเคลื่อนไหวของกาย มารู้ที่การเคลื่อนไหวของกาย เวลามันเกิดความง่วง เราก็รู้ว่ามันง่วงเนี่ยเราได้สติแล้ว แล้วกลับมารู้ที่การเคลื่อนไหวของกาย จับหลักกายเคลื่อนไหวให้ได้ มันจะได้ชำนาญ อย่าเน้นเอาความสงบอย่างเดียว เอาความรู้ตัวเป็นหลักเดี๋ยวมันก็สงบไปเอง ลองทำไปเรื่อยๆสิ เอาละครับ ไหนใครไม่รู้สึกบ้างว่ามือกำลังพลิกไปพลิกมา รู้ลงไปที่ความรู้สึกที่มันตึงๆที่มือกำลังไหวๆรู้สึกในอาการตึงๆไหวๆ เคลื่อนไหวก็รู้ หยุดก็รู้ เวลาเราปฏิบัติเนี่ยการเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ยไม่ห้ามความคิด ไม่ห้ามอารมณ์ จะมีเสียงอะไรก็ไม่เป็นไร มันจะคิดก็ไม่เป็นไรมันจะง่วงก็ไม่เป็นไร ทุกอารมณ์ไม่มีการห้าม เราเพียงแต่รู้ มันคิดก็รู้มันคิด เราได้แล้วสติ ได้ปฏิบัติแล้ว มันง่วงก็รู้ว่ามันง่วง เราก็ได้สติแล้ว ทุกอย่างปล่อยตามธรรมชาติเลย เราคอยแต่รู้เอาไว้เฉยๆเท่านั้นนะ เราเก็บคะแนนแล้วเก็บคะแนนความรู้ตัวไปแล้ว เห็นไหมมันสบายมาก แล้วยิ่งเราปฏิบัติอย่างเงี้ยเราทำได้ทั้งวันเลย เราทำงานอะไรเราก็รู้ตัวได้สติแล้ว ขับรถ ก็ปฏิบัติได้ จะอาบน้ำแปรงฟันหวีผมแต่งเนื้อแต่งตัวทานข้าวเนี่ย เติมสติได้เลยปฏิบัติทำได้ทั้งวันเลย ทำบุญทำกุศลได้ทั้งวันเลย แล้วที่สำคัญก็คือการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ย มันตัดความคิดได้ง่าย เพราะคนสมัยนี้นี่คิดมาก คิดมาก อันนี้ไม่ถึงผู้ใหม่นะถ้าเราไปนั่งหลับตาหรือไปทำพิธีดูลมหายใจเนี่ยบางทีมันไม่ทันความคิด อันนี้ไม่ถึงผู้ใหม่นะ ผู้ที่ชำนาญแล้วเนี่ยดูลมหายใจเนี่ยก็ดีทำไปเถอะ ผู้ใหม่นะมันจะไม่ทันความคิดถ้ามีการเคลื่อนไหวของอิริยาบถต่างๆเนี่ย สติมันจะเกิดได้ง่าย สติมันจะตื่น แต่พอเราทำเป็นแล้วมีสติชำนาญที่กายแล้วเนี่ยต่อไปเราจะไปดูความคิด ดูกิเลสดูอารมณ์ต่างๆก็ได้ มันจะเห็นจิตเราได้ง่าย แต่ที่คนปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าเพราะว่าเราทำข้ามขั้นตอน จะไปดูจิตจะไปดูความคิดเนี่ย สติเรายังไม่ค่อยมีเลยเพราะฉะนั้นให้มีสติดูกายให้ชำนาญ ให้ชำนาญให้สติมันเข้มแข็งตั้งหน่อย แล้วเดี๋ยวความคิดก็จะผ่านมาให้เราดูเอง อย่าเพิ่งเน้นเอาความสงบอย่างเดียว พอปฏิบัติธรรมปั๊บเลยนึกภาพต้องสงบต้องนิ่ง อันนั้นเป็นความคิดอีก เราฝึกสติไปเรื่อยๆที่จะพบกับความสงบที่แท้จริง สงบแบบรู้ตัว ไม่สงบแบบนิ่งเงียบเป็นหินทับหญ้า สงบแบบรู้ตัว อันนี้ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะ วันละเล็กวันละน้อยเนี่ยจะมีประโยชน์มาก แล้วนานวันเข้าเนี่ยสติก็จะมากขึ้นมากขึ้น ก่อนเราจะตายเห็นไหมสติเราจะเก็บเกี่ยวได้มากน้อยขนาดไหน คนที่เวลาปฏิบัติแล้วมันเกิดความง่วง มีสติรู้ว่ามันง่วงแล้วก็ทำมันเร็วๆสักหน่อย บางทียกมันสูง ยกสูงมันแก้ง่วงได้ ยกเร็วๆเดินจงกรมเดินเร็วๆการปฏิบัติธรรมต้องมีปัจจุบันอยู่ที่ตัวเรา อันนี้สำคัญมากปัจจุบัน ด้วยความรู้ตัว เวลาเราปฏิบัติเนี่ยลืมเรื่องที่บ้านลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมอดีตลืมอนาคต มาอยู่กับปัจจุบันเอาไว้ จะทำอะไรก็มีความรู้ตัวอยู่กับตัวเรา อันนี้ความคิดจะเข้าปรุงแต่งไม่ได้ แม้ความคิดเข้ามาเราก็จะรู้ทันว่านี่มันคิดแล้ว รู้ทันในความคิด แต่ถ้าจะใช้ความคิดนะก็คิดดี คิดเป็นกุศล คนที่คิดอะไรด้วยสติเนี่ย จะเป็นกุศล จะคิดไปทางที่ดีๆในทางเกื้อกูลเห็นไหมจัดการฟังธรรมการปฏิบัติธรรม จะไปในแนวนี้ทั้งนั้น แล้วคิดแล้วจบง่ายไม่เป็นทุกข์เพราะความคิดด้วยสติ แต่ถ้าความคิดที่มันปรุงแต่งมาเนี่ยมันจบยากมันขยันคิดข้ามวันข้ามคืน ถ้ามีสติแล้วมันจะคิดดี คิดเป็นปัญญาคิดแก้ปัญหา เวลาปฏิบัติการแก้ปัญหาในการปฏิบัตินี่สำคัญมาก มันเกิดปัญหาเช่นมันเกิดความง่วงเกิดความคิดเกิดความขี้เกียจเกิดปวดเมื่อยทุกขเวทนามีไหม เนี่ยอันเนี้ยผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆถือว่าเป็นปัญหา แต่พอทำบ่อยๆแล้วมันจะไม่ใช่ปัญหา วิธีการแก้ไขก็คือ อย่าไปขับไล่อารมณ์นี้ออกไป อย่างเช่นเวลามันคิด เรามักจะขับไล่ไม่ให้มันคิดใช่ไหม เราเวลามันคิดเนี่ยไม่ให้มันคิดเนี่ยมันยิ่งคิดใหญ่เลย เราไปขจัดปัญหา แต่เราไม่เคยเอาใจออกจากปัญหา ดึงใจออกจากปัญหาบางที เวลามันคิดเนี่ยกลับมารู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหว เวลามันเกิดความง่วง เรามักจะไม่อยากให้มันง่วงเวลาปฏิบัติ เราจะทำยังไงที่เอาจิตออกจากความง่วงให้ได้ อันนี้คือความสามารถของเราเทคนิคของเรา ที่เวลาเราทำนานๆเนี่ยเรานั่งทำนานๆยกมือนานๆหรือเดินจงกรมนานๆเนี่ยมันปวดมันเมื่อย เรามักจะกำลังทำสบายๆไม่น่าปวดไม่น่าเมื่อยเลย พยายามจะแก้ปัญหาอีกแล้ว เราไม่เคยแก้ใจที่มันเป็นปัญหา เอาใจออกจากปัญหาบางทีมันง่ายกว่ากันนะ ดีแล้วที่มันยังเมื่อยยังปวดนะ ถ้าเราไม่เมื่อยไม่ปวดเนี่ยหมายถึงคนพิการแบบนี้นะ ไม่ค่อยเมื่อยไม่ค่อยปวดเลย อันเนี้ยทำใจยอมรับกับปัญหา พอใจยอมรับแล้วเราก็ค่อยแก้ปัญหา เผลอๆไม่ต้องแก้ปัญหาเลยแก้ที่ใจเราได้แล้วจบเลย แก้แต่ปัญหาบางทีมันปัญหามันแก้ได้ไม่หมดนะ ปัญหาบางอย่างนี่มันแก้ไม่ได้ แต่ว่าใจเนี่ยแก้ไม่ให้เป็นปัญหานี่แก้ได้การปฏิบัติธรรมเนี่ยเน้นแก้ปัญหาที่ใจเรา นี่แหละทุกวันเนี่ย ขอให้เราอยู่แบบไม่สร้างปัญหาด้วยการไม่สร้างเหตุของความทุกข์ เหตุของความทุกข์คืออะไร คือความคิดปรุงแต่งที่เราไม่เชื้อเชิญมาและเราก็ไปเชื่อ อันนั้นคือเหตุของความทุกข์ให้มีสติรู้ให้ทันไว้ รู้ให้ทันเหตุของความทุกข์คือความคิดต่างๆแล้วก็ปล่อยวางไป แบบรู้ตัวอย่างเงี้ยรู้ตัวสบายๆกับชีวิตประจำวันเนี่ย พิการยังปฏิบัติได้เราปกตินี้ไม่เหลือวิสัยขอที่เพียงว่าเราขยัน ขยันที่จะสร้างสติแล้วก็อดทนกับอุปสรรคสักหน่อย อดทนสักหน่อยไอ้ที่ปฏิบัติไม่นานเพราะไม่ได้ทน อดทนกับอุปสรรคฝ่าฟันสักหน่อย พอเราผ่านอุปสรรคไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญญาเกิดความรู้ใหม่ๆความสุขที่เกิดจากจิตที่ไม่มีทุกข์เนี่ยอันเนี้ยเป็นความสุขที่ถาวรมาก ความสุขสูงสุดในชีวิตคือความสุขที่จิตไม่มีกิเลส กิเลสนี่ไม่ได้มีทั้งวันทั้งคืนนะ มันมีเป็นบางครั้งบางคราว บางช่วงจิตแล้วก็สบายสบายอยู่ อันนั้นเพราะกิเลสมันไม่ปรุงเห็นไหมมันก็ไปสุขอยู่ขณะหนึ่ง แต่พอเราเผลอสติปล่อยให้กิเลสปรุงในจิตใจ อันนี้แหละมันก็ไม่มีความสุขแล้วเริ่มดิ้นรนกระวนกระวายในจิตใจแล้ว เพราะฉะนั้น สาเหตุสำคัญของการที่จะมีความสุขนั้นต้อง ระวังเรื่องความคิด ระวังเรื่องความคิดได้ดี เวลามีอารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูก เดี๋ยวมันก็จะปรุงแต่งที่จิตใจ ต้องระวังใจเราให้ดีเนี่ย ให้รู้ทันในความคิด เพราะความคิดเนี่ยมันสร้างปัญหากับตัวเรา พูดถึงความคิดที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดที่มันจรมาสู่จิตเป็นครั้งคราว มันขยันคิด มันจบยาก มันคิดแบบอะไรมันวกวนเวียนเรื่องเดียวคิดอยู่นั่นแล้วข้ามคืนข้ามวัน เพราะเราไม่สามารถที่จะขจัดความคิดเหล่านั้นได้ เราไปติดความคิดติดอารมณ์ นอนไม่หลับเพราะความคิดประเภทนี้ วกวนเวียนหมกมุ่น ทำอย่างไรจะเอาจิตออกจากความคิดนั้นได้เนี่ย ตัวเนี้ยตัวสาเหตุของความทุกข์ในจิตใจเรา โรคจิตโรคประสาทเกิดจากความคิดประเภทที่ไม่ได้ตั้งใจคิดที่จรมาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ทำให้จิตไม่มีความสุขสุขภาพจิตเสีย นอนไม่หลับอันนี้คือสำคัญ แต่เราไม่มีสติคอยควบคุมใจ ไม่ได้รักษาใจให้เป็นปกติ ใจเราต้องเป็นทุกข์ มีสติรักษาใจเป็นปกติไว้ อันนี้จิตจะมีความสุขจะสบายเลย เพราะฉะนั้น ชีวิตแต่ละวันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก งานข้างนอกก็ทำไปตามหน้าที่ จะทานอาหารให้สู่สุขลักษณะการออกกำลังกายการพักผ่อน ทำหน้าที่ข้างนอกส่วนร่างกายทำไปเถอะ แต่อย่าลืมหน้าที่ทางด้านจิตใจ หน้าที่ทางใจคือมีสติรักษาใจเป็นปกติเข้าไว้ ทำที่ไหนก็ได้ ทำกับงานก็ได้ อยู่บ้านก็ทำได้ไม่ต้องไปที่วัด ทำได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องมีสติ รักษาใจ ควบคุมใจเป็นปกติไว้ ความคิดไม่ต้องไปห้าม อารมณ์ต่างๆไม่ต้องไปห้ามให้เขาเกิดขึ้นตามปกติ แต่เราคอยมีสติให้รู้เท่าทันในความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วก็รักษาใจเป็นปกติแค่นี้จิตมันก็สดใสมีความสุขสงบสบาย เนี่ยประเด็นสำคัญคือต้องฝึกสติ เพราะฉะนั้นผู้ใหม่นะให้เริ่มต้นที่กาย รู้ตัวไปการเคลื่อนไหวของกาย ให้สติมันชำนาญที่กายซะก่อน พอสติชำนาญที่กายแล้วเนี่ยจะไปเห็นจิตเห็นความคิดเห็นกิเลสเห็นอารมณ์ต่างๆไปเอง ให้เริ่มต้นที่กาย ถ้าเราไปเริ่มไปรู้ที่จิตเนี่ยเราจะหลงได้ง่ายๆคนที่รู้จิตได้นั้นจะต้องมีสติต้องมีความชำนาญ จึงจะไปดูจิตรู้จิตได้ ถ้าเราเริ่มต้นรู้กายเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปเห็นจิตเห็นกิเลสเห็นอารมณ์ต่างๆไปเอง